ถ้านักท่องเที่ยวท่านนี้ นะครับ ยังอยู่ในประเทศไทยนะครับนะแล้วเรื่องที่
ที่ปรากฏในภาพดังกล่าวมาซึ่งคือท่านคุณพ่อและคุณแม่ของเด็ก ซึ่งเด็กเราไม่ได้เอามาด้วยครับ
เกี่ยวข้องนะครับ โดยเฉพาะสหวิชาชีพที่จะต้องแล้วก็สหวิชาชีพเหล่านี้ก็ได้แนะนำว่าก็ ขอเป็นคุณพ่อคุณแม่มานะครับ ยืนยันเพราะว่า
และมีเด็กผู้หญิงแต่งกายชุดชาวเขา
นักท่องเที่ยวนะครับทางสภ.ภูพิงค์เราเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของแก๊งลงกระเป๋านะครับนี้เราก็ยังสงสัยเพราะว่าเขาไม่ได้เข้ามาหาเราเลย นะครับ ไม่ได้เข้ามาหาเราเลยทำไมของหายถึงไม่เข้ามาร้องทุกข์กับเรานะครับ ถ้าร้องทุกข์แล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริง เราก็จะทำการตรวจสอบ แล้วก็จะดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปนี่ก็ ไม่มีนะครับ
สองคนที่เป็นพี่น้องกันหรือเปล่าครับหรือว่ายังไงครับ
เป็นพี่น้องกันครับ
7 ขวบหนึ่งคน10 ขวบหนึ่งคนใช่ไหมครับ
ครับ คนนี้7 ขวบคนนี้10 ขวบ
น้องน้องเขารู้ไหมครับว่ามีคนเอาไปลงข่าวอย่างเงี้ยครับ
น้องไม่รู้ครับ ภาษาอังกฤษน้องก็พูดได้ไม่มาก
อืม
ภาษาไทยก็อยู่แค่ชั้นอนุบาลกับป.3 แค่นี้
ติดตามต่อว่า นักท่องเที่ยวคนนี้มาเมื่อไหร่อย่างไร โดยเฉพาะต้องหาวันที่ถ่ายรูปก่อนนะครับ ซึ่งจะก็ ให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายที่นักท่องเที่ยว แล้วก็ทั้งฝ่ายของเด็ก ซึ่งเป็นหน้าที่ของตำรวจที่จะให้ความเป็นธรรมยุติธรรมอยู่แล้ว ก็จะดำเนินการสืบสวนติดตามต่อไปว่าเหตุการณ์เป็นอย่างไรที่แท้จริงนะครับ ซึ่งก็ ในเบื้องต้นนี้ ก็ทางผู้บังคับบัญชาก็กำชับมาว่าขอให้ ช่วยในส่วนของการท่องเที่ยว โดยเฉพาะในจังหวัดเชียงใหม่ครับผม